มาดูนักชกยุคต่อมานะครับก็คือยุคเลยจากพี่มาศสามารถแล้วก็ครองศักดิ์ดีเซลน้อยมานักชกจากจังหวัดที่ช่างกลัว จังหวัดพังงา จอมโหดเกียรติอดิศักดิ์นะครับนะ ก็ถือว่าเป็นยอดมวยไทยนะครับเนี่ยก็คือเกิดปีเดียวกันกับท้าวกาดำเลยพันเถาะเนี่ยโดยการชกครั้งนั้นนะครับเป็นการชกในกติกาอเมริกันคิกบ็อกซิ่ง12 ยกนะครับกับแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งชาวฝรั่งเศสกิลลัมซาดิเอล่าการชกเกิดขึ้นเมื่อปี 2541 ท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน อากามาแล่ยอกแหลกนะครับเนาะเอาจอมโหดเกียรติอดิศักดิ์นะครับเนี่ยกางเกงสีดำเหมือนกันนะแต่แถบเหลืองสังเกตง่ายๆนะ หรือถ้าสิสังเกตกะมันนะผู้ใดดังโนกับฝรั่งเท่าไหร่เอาจอมโหดขยับเข้าหานะครับเนาะบุ้ยเบิ่งดู ลีลาการเต้น footwork ของอเมริกันคิกบ็อกซิ่งเนี่ย เอา เป็นเจ้าฝรั่งเศสนั่นล่ะ นั่นเห็นบ่ เว้ยเห็ดขากังจังกังจังเห็ดหำโกโดโกโดนแล้ว เอากรรมการคือเป็นสัน <laughs> เอาจอมโหดขยับเข้าหานะครับเนาะเอาถนัดทั้งซ้ายทั้งขวานะจอมโหดเนี่ยเปลี่ยนการมาเป็นเอาขวาออกเอาซ้ายออกเตะซ้ายเขาหน้าท้องตัว นั่นเห็นบ่ อันนี้12 ยกนะ เนี่ย มวยไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเอาบางคนบอกว่าทำไมไม่ใช้ศอกเอาก็เขาชกอเมริกันคิกบ็อกซิ่งไหมเนาะ วิ บอกว่าเอาเปรียบมวยไทยนะมันบ่เอาเปรียบเขาก็ไม่ได้ฟันศอกเราก็ไม่ได้ฟันศอก เอา แล้วที่ท่านเห็นที่ตีนนะไม่ใช่รองเท้านะครับนะเป็นนวมนะ เป็นนวมเหมือนนี่แหละเหมือนที่ใส่มือนั่นแหละแต่เขาทำเป็นรองเท้านะ เขายันมวยไทยเตะกันเขาดุกสวงเขา นั่นเห็นบ่จอมโหดเตะขานั่นแหละ แต่ว่าจอมโหดเนี่ยจะเป็นนักชกโซโล่นี่ครับเป็นตระกูลโซโล่ <laughs> คือกันกับสมรักแสนชัย อันนี้เอามาเป็นเห็นบ่หมดยก เอาหลังจากที่หมดยกแรกแล้วนะครับเนาะ พี่เลี้ยงก็ขึ้นไปให้น้ำมาแล้ว ไหว ไฟบอสลอยจะมาเบิ้งสองนี้ <laughs> มีแต่คนสลอยเบิ้งจังเห็นบ่แมมมาแล้ว ว้าว ยกที่สองเด้อพะนะแมมว่า เอายกที่สองเป็นยังไงตัว เอาจอมโหดเป็นฝ่ายขยับเข้าหานะครับนะเอานักชกทั้งสองคนในถนัดขวาเหมือนกันเห็นบ่ถือเขาตีมัดแล้วนั่นเขาล่วงมัดแล้วนั่นอ้าวต้องเตะขานะครับเนาะเนี่ย เอาลองเบิ้ง เขาไม่ให้ตีเข่านะครับนะ เพราะว่ากติกาเขาไม่ให้ตีเข่า เราก็ไม่ต้องโวยไม่ต้องพิมพ์เข้ามาบอกว่า อยากชนะมวยไทยทำไมไม่ให้ฟันศอกตีเข่านะครับเนาะ เพราะว่าเราไปชกในกติกาเขาเนี่ย และจอมโหดนี่ก็เป็นแชมป์โลกอเมริกันคิกบ็อกซิ่งนะครับ นี่เห็นบ่เตะขา นั่นนะ นั่นตีมัดนั่นแหละ เอาหลายท่านก็บอกทำไมไม่เตะก้านคอไม่เตะเนี่ยพอชกหลายๆยกเนี่ย การเตะเนี่ยทำให้หมดแรงนะครับยกที่6ที่7ที่อะไรไปเนี่ย ส่วนมากเขาจะต่อยหมัดนะมันจะ save แรงได้มันเถอะเห็นบ่ เบื้องที่ละจอมโหดหันหลังมากจอมโหดเตะขาไม่โดน เอาก็ว่าไม่โดนก็แปลว่าไม่ถือกันละ อันนั้นตีขัวลุย ไปตีขึ้นฟ้าคนด้วยนั่นเห็นว่ามัดซอยดาวว่าถือ เอาเขาก็เตะมาเหมือนกันนะครับมัดยอกแยกยอกแยกนะ เนี่ย เห็นไหมนี่สังเกตดูประกบวงในเนี่ยเขาจะต่อยหมัดนะ จะรัวหมัดเข้าลำตัวมันเถอะ แต่อเมริกันคิกบ็อกซิ่งเขาจะกลัวลูกเตะขานะครับ ยิ่งชกแบบฟรีสไตล์เนี่ยโอ้โหโดนเข่ากัน ขี่หักไม่เหรอ เอาเห็นบ่เตะใส่เราจอมโหด ต้องขออภัยนะครับภาพเป็นฟิล์มหนังขอข้าวนะครับเนาะ <laughs> สังเกตง่ายๆว่า เราก็นั่นแหละ หัวแน่ๆนั่นแหละจอมโหดนะเห็นว่าเตะขา เอาว่าจังไรจอมโหดขยับเข้าหาเอาเตะขวาหลุยเอา อันนี้เป็นยอดมวยไทยนะครับ ชนะศักดิ์มงคลมาแล้วนะ ศักดิ์มงคลสิทธิชูโชค เอาหมดยกอีกแล้ว หลังจากที่หมดยกนะครับพี่เลี้ยงก็เอาตังขึ้นมาแล้วก็มาให้น้ำ เอาไปใส่ละแม่มโอ้น่ะนะเห็นไหมตัว ว้าวยกที่สาม โอ้จังสีบัวแมนที่หางคนถือดีหาว่าไปล่วงละเมิดเขา ไปหาว่าเขาบริภาคจังสี่เอากับภาคใช่ไหมเนาะ เอาเห็นบอสจอมโหดขยับเข้าหาตัวเนี่ย เขาลุยตีมัดไหนแล้วเขาทุบเขาลูกซวงเนี่ย เอาฝรั่งเนี่ยก็ หมัดระยะสั้นระยะประชิดเขาต่อยได้ดีนะครับนะ เขาจะรัวต่อยถูกบ้างผิดบ้างนะเนี่ยถ้าครบยกนี่แพ้ เขาวัฒนะเห็นบอสถือเขาตีข้างกระไตละจอมโหด ว่าจังไรคือบ่เตะขาอะไรที่นี่เฮ้ เอาเตะขาสิครับเนี่ยไปมั่วตีหมัดกับเขานี่ไม่ได้นะ เอานั่นเห็นบ่ตัว กรรมการคือหัวหน่อยแต่กรรมการเฮ้ หัวคนยังมาหน่อยเถอะเอาเห็นบ่น่ะเตะขาแล้วบัดนี้เอาบอกเตะขากับเตะเราจอมโหดว่า เอานักชกจากภาคใต้นะครับยอดมวยใต้นะ เอาเลยฝรั่งเฮ้ มันยกเข้าเห็นอย่างละฝรั่งอ่ะพวนนะเห็นบ่ ว้าวจะยกเข้าข่าวพะนะ เอากรรมการเปลี่ยน เอาจอมโหดตีขัวเอาแลกมันเอาเตะขาเฮ้อเอาขึ้นจังช่องเป็นเดียงเอาเตะขาทำไมจอมโหดเฮ้ เว้ยแต่เอาคนไต้นี่เตะขาฝรั่งคักแต่ดิ เนี่ยแถวไส้หาดแถวเกาะพี่ๆแถวยังไง ฝรั่งผู้ใดเมาละมั่วนะคนไต้เตะขาหักหมดเลย เอานั่น เอาเนี่ย มันจังไดคนรูปมวยยังมาเป็นจังสันสันดีฝรั่งไหมเฮ้ย คือมันเจ็บขา โอ้ยมันเจ็บขาแล้วเด้อนั่นเป็นเดียงเดียง แม่นอยู่ดิเนาะ เอากรรมการให้ชกต่อนะครับยกนี้เป็นยกที่3เอาจอมโหดขยับเข้าหาเส้นเคย ต้องเตะขาต่อยหมัดนะครับถ้าชกกับคิกบ็อกซิ่งเนี่ย วันเถาะ เตะขาบ่นั่นน่ะเตะแล้วโอ้ยเตะขาอีกแล้วเอาฝรั่งวางไหนเอาเฮ็ดยงยางยงยางแล้วฝรั่งเฮ้ยนั่น ลองเบิ่งที เป็นยังว่าคนไตมักเตะขาฝรั่ง นั่นเห็นบ่อีกแล้วเอาหน้าแข้งประสานกันเอาลองดูเอาเมดยกที่3นะครับเนี่ย เอาหลังจากเมดยกที่3แล้วก็ ห่วย ยก4เท่านี้บัดนี้ เอาแม่มก็ขึ้นมายกไปอีกคือเก่ากันล่ะที่ขั้นเบ้าแล้วล่ะ ทายไก่โพด อากามาแล่ยกที่4แล้วครับเนาะนั่นเห็นบ่แต่น่วมแล้ว จอมโหดขยับเข้าหานั่นนะ กางเกงกระดำคือกันน่วมกระแดงคือกันอันรองเท้ากระสีเดียวกันนะ ยังบ่ใส่คนละสีในถอเห็นบ่ถือมัดมาแล้ว เอาจอมโหดเตะขานะครับเอาเนี่ยเขาต่อยหมัดยอกแยกยอกแยกนะครับ อันนี้ครบยกแพ้เขานะครับเนี่ยเขาต่อยยอกแยกยอกแยกเข้าหน้าท้องเนี่ย เขานับเป็นคะแนนนั่นเห็นไหม เตะขาบ่นั่นเอาเตะขา ลองเบิ่งที เฮ้ เอาเนี่ยเขาได้หมัดนะครับนะเห็นอย่างนี้นะอย่านึกว่าเราได้เปรียบนะ นั่นเอานั่นเห็นว่าเขาถึงมัด เขาจอมโหดตีเขาข้างกระไต เอาจอมโหดซอยดาวนั่นแหละ เอา กรรมการคือห้นห้วยกรรมการอุ้ย ว่ามันไน่แบบเบอร์กามอดเอาเลยกรรมการเอาจอมโหดขยับเข้าหาแล้วครับเนาะ เนี่ย เอาประกบเอาเตะขาเนี่ยเอาฝรั่งกับเตะขึ้นด้วยกันเอาเตะบ่ขึ้นแต่คิกบ็อกซิ่ง เอาชื่อก็บอกว่าคิกบ็อกซิ่งนะมวยเตะนะ โอ้ยมาเจอมวยไทยเราเบิ่งเปียงนั่นน่ะถือมัดเนี่ย เอามันเป็นจังสั้นที่นี่เอามันบ่แม่นมันซักกะซิ่วที่มวยฝรั่งแม่นั่นไหมเฮ้ย มามนเขาปันใกล้ตีแล้วตัว ว้าวแยกทำไม เพื่อนกรรมการว่า เอาลองเบิ้งกับจอมโหดเนี่ย เอาจอมโหดเตะขาเฮ้อลูกขาลอยๆแล้วบัดนี้ ลองเบิ้งเอาเตะขา เอาจอมโหดเตะวะเตะขาแล้วโอ้หายเอาไปหามขาเขาแล้วฝรั่งเฮ้อ ว้าวอย่าเตะขาเขาหลายใช่ไหมกรรมการว่า จอมโหดเตะขาแล้ว มันภาคบ่ท่านดอกมาฝรั่งยอกแยกยอกแยก นั่นเห็นไหม มาตีเป็นตะล่ำข้ามแต่หมอนี่ไหมเฮ้อ ฝรั่งไหม เตะขาบ่นั่นเอาเหยียดคิงนิ่งแล้วขาเฮ้อเอาเตะขาโอ้ยเอาลองเบิ้งพี่น้อง ไว้สั่งได้ปานก๋วยเตี๋ยว เตะขา เอามดยกที่4นะครับเนี่ย เอาต่อไปก็มาแล่ยกที่5นะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยกนี้นะครับ จอมโหดเป็นไฟขยับเข้าหาคือเก่า เนี่ย นั่นนะเห็นบ่เตะขาเอาฝรั่งสิเตะก้านคอ จอมโหดย่างเข้าหาเส้นเคยพวดละเห็นว่า back kick นี่แหละ เอานั่นเห็นไหมเขาสาวหมัดได้แต้มนะครับเนี่ย ชกมารูปแบบนี้ยังไม่รู้นะคะแนนใครนำเนี่ยเอาเขาเตะขาอีกแล้วอ้วนจอมโหดเตะเฮ้อเฮ้อเอาคือเป็นโถกเทกสั้นเฮ้ออีหยัง
ว้าวเตะขาข่อยเฮ็ดหยัง
พะนะ
เอานั่นว้าวเตะขาข่อย
เอาก็เตะแล้วนะมึงเอาขามานำไปยัง <laughs> เอาจอมโหดว่าตั้งใด เตะว่าโอ้พวดเอากันข้อ บอกเตะขากับใส่กันข้อเลยเหรอ บ่ให้เตะขาไหมเนาะ เฮ้อ เฮ้อเอานั่นเอาเตะขาโอ้ยแต่เลี้ยวตนโอ้ยเตะขาพี่น้องเอ้ยเอาเตะขาโอ้ โอ้ยอีหยังว่าหันพี่น้องโอ้ยเอาแนมไม่ทันพี่น้องเอ้ย คืนก้านข้อดังบึ้มเลยว่าหันไปเฮ้อ ว้ายจังใดกับบ่ลุก นับฮอดร้อยพุ่นแล้ว เอาแฟนคลับของจอมโหดก็เยอะเหมือนกันนะครับนั่นเห็นไหมนะตบมือสวดๆนั่นแหละ ว้าย ลองเบิ่งติ มันอีหยัง เห็ดตะปูสองดอก
ว้าวมันเป็นหยังเท่า ว้ายมึงบ่จักติเท่าหัวล้านคนถือเตะกันข้อแล้วเจ้าคือบ่ปลุกมันขึ้นมาว้าวมันถือเตะกันข้อมึงสิปลุกมันได้ไง ต้องให้มันหลับสักพัก
เอานะครับเนาะคุณหมอก็ขึ้นไปแล่อาการ เนี่ย ยังบ่ทันฟื้นอยู่เพิ่นเขา ลองเบิ่งติ นะที่เห็นที่ตีนนะครับนะไม่ใช่รองเท้านะครับเป็นนวมเท้านะ นวมเท้านี่ก็แปลว่านวมตีนมันเถอะ ถ้าเป็นภาษาอีสานนี่ก็เรียกว่าน่วมตีน เอาสองเท่าคือนั่น คุยกันเถอะ
ว้าว มันสิลุกง่ายบ่เท่า ว้ายมันลุกบ่ลุกมึงยากแต่มันเฮ็ดหยัง
แหละเอาพวกน่ะเห็นไหมตัวจอมโหดเกียรติอดิศักดิ์นักชกจากพังงานะครับ เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกนักชกจากฝรั่งเศส กินล่ามซาดีไอมาไปในยกที่5ท่อนตัวสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับเนาะเอามือนี่ก็เกริ่นหัวขอ เล็กน้อยตัว อันนี้ก็คือจอมบึงศักดิ์นิรันดร์นะครับนะกางเกงสีเหลืองเห็นตัวเนี่ยนักชกจากจังหวัดราชบุรี และก็เป็นน้องชายของจอมโวเชิญยิ้มนะครับอดีตยอดมวยไทยผู้ล่วงลับไปแล้ว สำหรับคู่ชกเนี่ยก็เป็นนักชกจากนิวซีแลนด์ซีดรอปอากูมา เอาสำหรับจอมบึงนะครับนะก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับเนี่ยโอ้โห ช่วงนั้นก็วัยจะ50 ปีแล้วนะ ก็เป็นครูสอนมวยไทยนะไล่ไปตั้งแต่ฝรั่งเศสนิวซีแลนด์ออสเตรเลียเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีประวัติสำใด ส่วนมากก็สิเดาเอาเนาะครับเนาะเอาพ่วนนะเห็นว่าเตะซ้ายตัวเอาซีดอบเตะขึ้นท่านควร ล่องเบิ้งกับจอมบึง เอาก็มีค่ายมวยราชภัฏจอมบึงนะครับ ซึ่งก็ตั้งอยู่ในราชภัฏจอมบึงนั่นแหละ เอาก็อยู่ใกล้ๆกับถ้ำจอมพลเนาะครับเห็นบ่นั่นเตะหำโอ้ยดังโป้งลัง
อย่าเตะหำ
พะนะกรรมการว่า เอาถ้าสังเกตง่ายๆเนี่ยจอมบึงนี่ก็จะโมโคกนะครับเนาะสำหรับซีดอฟนี่ก็จะเมอเคิกคนเถอะ บ่คือกันที่โมโคกกับเมอเคิกเห็นว่าเตะเขาบักแอลนะอันนั้น เอาแต่สภาพร่างกายเนี่ยก็ต้องเป็นรองแน่นอนเนี่ย ต้องมาดูความเก๋านะครับเนาะจอมบึงนี่เห็นบ่หันตัวเตะติดเขา เอาช่วงนั้นอายุก็47 ปีนะครับนะ เอาก่อนหน้านั้นนี่ไว้46นั่นแล้วเอานั่นเห็นว่าเตะใส่เขาขี่พลเอาฝรั่งเตะขึ้นก็เตะขึ้นคือกันนั่นตัว ล่องเบิ่งตี พวกน่ะเตะบ่ถือกเอาโดนมัดแล้วเฮ้อเฮ้อ เอามันเสียเฮ้อสลอ เอานี่ก็เป็นการ แก้เขินนะครับแกล้งสลอเนาะฝรั่งว่ากัน เอาเตะขานั่น
Interesting thing about Zudov is that
เอามันหัวนั่นโกนคือมัน หูเอง
come by knockout.
พวกเห็นว่าเตะเขาบักแอวโอ้ยถือเตะขาเอาจ้วงนี่หมัดซ้ายเอานี่หมัดซ้ายหนักนะครับนะจอมบึงเนี่ยโอ้โหสมัยก่อนเนี่ย ล่องเบิ่งตี เนี่ย ตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าเกษียณไปแล้วนะครับ <laughs> อาจจะมาชกกับมวยไทยนี่ชกไม่ได้แล้วมวยไทยที่เป็นคนไทยเนี่ย แต่การฟิตซ้อมนี่โอ้โหไม่ต้องห่วงนะ50 กว่าปียังชกเห็นว่านั่นมัดไส้มัดไส้เขาข้างกระไต เอาฝรั่งเตะขวามาเอามัดไส้เฮ้อเอาอาปากแล้วโอ้นั่นศอกโอ้ยเอาโดนศอกเขาแล้วเออเอานั่นโอ้ยเอาก้มลงไปโดนศอกเขาเนาะครับเนาะ เมื่อสิดังโป้งล่างอยู่ติเอา คือลูบหัวลอยๆแล้วว่างั้น
ตีกันเถอะโมแวว
คณะกรรมการว่า เออ เอาโดนศอกสับเข้าที่หัวนะครับแต่ว่าไม่แตก เอาจ้วงในมัดไส้ไม่ถึงเอาเตะไส้เขาหน้าท้อง เอาเตะขาตัว นั่นฝรั่ง
ว้าวบ่เป็นหยอง
พนะฝรั่งว่า ฝรั่งบ่ย่านแล้วจะอาศัยความสดบทเก่าฝรั่งว่า จอมเบิงเตะขาโอ้โหเอาหน่อยเห็นบ่ เอาเตะแล้วต้อยมัดนั่นแล้วสไตล์การชกของจอมบึง เอาแต่ชื่อใหม่นี่เป็นจอปิงนะครับนะ ชื่อไอ้ต่างประเทศเห็นว่าตีไส้เขาหน้าเอิก เอาเมิดยก เอาต้องระวังเด้อ สิหมดแฮงก่อนเขาดิ วันเถาะ เอาหลังจากหมดยกแรกแล้วต่อไปก็ต้องเป็นยกที่สองแน่นอนวันเถาะ นั่นน่ะเห็นบ่ยกที่สอง เอาจอมบึงขยับเข้าหาเนาะครับเนาะ เอาเตะซ้ายเข้าหน้าขา เอาลองเบิ่ง เอาเจอหมัดสวนคือกัน เอานั่น เอาตีหมัด ตีหมัด เอาตีหมัด ตีหมัดเข้าคางกระไต โอ้ย เอาว่าจังได๋ตีเข้าหน้าท้อง เอาสวกเข้าคางกระไต โอ้โห เอาก้นขี้ถังแบบเลยนะครับเนาะ เอาลุกขึ้นมา เอาลุกเร็วกรรมการไม่นับ ว่าจังได๋ตัว จอมบึงตีเข้าหน้าท้อง ตีเข้าหน้า เอา ลั่วแล้วพี่น้องเอ้ย เอา หนึ่ง สอง สาม สี่ <laughs> อันนั้น นั่น เห็นบ่ เห็นบ่หั่นตัว ลองเบิ่งติ เนี่ย เอานั่นน่ะ โอ้ย สวกไปแต่ละบาด เอาฝรั่งก็สวกคืนเหมือนกันนะครับเนาะ เอา ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เข้าลำตัวน่ะ เตะซ้ายเข้าลำตัว เอาฝรั่งก็ตอบโต้เหมือนกัน เอานั่น เห็นบ่ โอ้โห พี่น้องเอ้ย เอาเข้าคางกระไตเต็มๆ หน้าหงายเงิบ เอานั่น เอานั่น เอาว่าจังไหน ว่าจังไหน โอ้โห คอแทบหักกันแล้วพี่มาดว่า เอานั่น เฮ้อ ลองเบิ่งตี้กับจอมบึง เอาเข้าลำตัว โอ้ย โอ้ย ตั้งรับไม่ทันพี่น้องเอ้ย เอาว่าจังไหน โอ้ย จุกบ่ จุกบ่ โอ้โห ดังบึ้มด้วยพี่น้อง ตีเข้าลำตัววังหัน โอ้ย ห่าขว มาตีคักตีแน่แท้ อันนี้ก็นักชกรุ่นลูกนะครับเนาะ <laughs> อ้าว พวกนั้นเห็นบ่ เสื้อแดงตบมือกันแล้ว เอาผลก็ปรากฏว่าแอละแน่บ่ยอมลุก ว้าย ลองเบิ่งติ นักชกราชบุรีนี่มักตีฝรั่งแท้เด้เขาว่า พวกน่ะเห็นบ่ ได้รับการชูมือตัว จอมบึงศักดิ์นิรันดร์นะครับ เอาผู้ใดมานั่งหัวเหลี่ยมแมบๆ อยู่หั่น เดิมพันไปจักบาทบุนี่ ลองเบิ่งกับจอมบึงศักดิ์นิรันดร์ หรือจอมบึง ช.ไวคุณ พวกน่ะเห็นบ่
ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ จากท้าวกาดำ